ยูทูบอยู่ ซิเกอร์ซาว มันสั่นไปมันมัดไปเลย เดี๋ยว
Mach ich doch
ท้ายเดี๋ยวพากัน เพื่อนมัดเราให้เป็นคือว่าลงมามัด มัดใส่นี่ก่อนมั้งนี่นี่
Moment, Moment, schau, schau. So.
ยูทูบ ยู ซิงเกอร์ซาวนี่ ซิงเกอร์ซาว
รู้แล้ว
อ่า
Kiste Herde.
มันสั่นโพดไอ้บอยมุมมามันที่ ใส่มุมเทิงเนี่ยมันสิมัดได้นะมันสั่นมันสิอยู่ เพิ่นมัดสั่นโพด
So, warte mal.
Ja, mach nur, nur fest.
Nur fest.
Ja, fertig.
Hast du noch Schnur?
Tot.
กูเมืองเจ้าแลนมามาทางไหนนี่
หนูมาจากชุมพวงไหม
อ๋อชุมพง
แม่นไปซื้อหยาอยู่ชุมพวง
คือว่าซื้อไก่แต่บ้านย้อยเกษตร
มันบ่มีอยู่บ้านเฮาบ่มี
คือหูอยู่ชุมพง
เบิ่งเงินนำ YouTube
อ๋อ โอ้ยคนขายรวยเลยสามพัน
Es rutscht weg.
ให้หยังให้งัว
นี่เด้อ
So geht es nicht,
อยู่ประเทศไหนเพิ่น
du das so machst.
อยู่ประเทศไหนผัวแฟนป่ะ
Hier mal festbinden. Ja? Langsam.
เอามุมใส่เข้าไปแน่ๆน่ะ มัดใส่ไปก่อนมามัดใส่นี่นะ ไอ้แฟนอยู่ประเทศไหน
อยู่เยอรมัน
เยอรมัน มาอยู่ไทยโดนมา
อยู่โดนแล้ว
โดนแล้ว ไอ้ มี
มาเที่ยวนอกไอ้น่ะ
อูอูสมรถข่อยลูกน้องข่อยซื้อทวินกาลาดด้วย ไอ้ เกษตรวิสัย บ้านเขาอยู่บ้านไอ้หนองกรุงแต่ว่าจากเกษตรไปบ้านโลหนึ่งมันออก ไปเปิดสำรถนะ อูทวินกาลาด ที่หลังเจ้าซื้อด่างนะ ซื้อด่างไว้อันหนึ่งไว้คุ้มด่างเป็นไอ้แนวคุ้มนี่นะมันสิง่าย
โอ้มันหลายโพดอะบ่ฮู้จักว่ามันเป็นจังซี่
บอยซื้อด่างไว้ติดรถไว้ไปใส่มาใส่มันสิง่ายด่างบ่แพงดอก ด่างเป็นไอ้คนด่างสินี่เป็นไอ้ตะข่ายนะเสือกตะข่าย ไว้คอเวลาไปใส่ขนของ
Ups.
อ๋อรถลากเลยนี่ เรียกว่ารถคันเดียวรถลากหาเอ้ย ร้อยเอ็ดเบิ่งกัน ลง YouTube มื้อนี้เพิ่นมาจากเกษตรครับมาซื้อ ยาชุมพวง ผ่านพระสิวาไหนเพิ่นยันยาเปิด
เด็ก สองคน
ยันยาปีออกจากรถ ไอ้แฟนเพิ่นอยู่เยอรมันนั่นเพิ่นว่า มานี่ พอดี
เดี๋ยวฮัดกระเซ็นปล่อยมือหนึ่งเอ็กบัดเกิดทาง
เลย เอาไม้ซอยมัดกันกันมันกระพือครับ
Der Kürbis nicht raus, das wird da erstmal suchen.
บอยช่วงนี้ถ้า
อืมเดี๋ยว
อยู่บ่นี่
อยู่อยู่ดอกลุงบ่เป็นหยังถ้าหนูไปนำทางหนูพอไหมเดี๋ยวหนูสิจับโยนให้อีก
บ่ถ้า ถ้าทางดีซื้อตะไคร้สิดีก็นี่ตะไคร้ อย่าลืมฝากบึกเขาเบิกเด้อ
Müsstest du
สิเกลือเศร้า
Ja, so rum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 .
ระวังรถ
Ja, das war sowieso nie.
ไปดีว่าร้อยโลที่ร้อยกว่าโลเดียว
แม่นร้อยกว่า
แล่นไป เจ้าไปตรงไปเลยได้อเสร็จนี่
อือฮึ
ผ่านไปสตึกไปแค่หนองสตึกสตึกมาสิไป เกษตร
ขอบคุณหลายๆลุง
อ่า
อย่าลืมมีดเด้อ
บ่ลืมหรอก อย่าลืมเบิ่งเจ้าของนะ
ขอบคุณค่ะ
ซิงเกอร์เศร้า YouTube ซิงเกอร์เศร้าช่อง
อ๋อ
นั่นแหละ ถ้าสมมติ อยากไอ้อยากไอ้นี่เขาเบิ่งมันนักร้องไอ้เนี่ยมันนักร้องมันมีเมืองสีมา ตั้งช่องไอ้ได้ก็ได้ โอ้ยรถรถไอ้ เงินเลยมาซื้อเกษตรวิสัยมาซื้อยาชุมพวงครับ โอเค หญ้ามีราคาสามพันนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า หญ้ามีราคาสามพัน มาซื้อที่อชุมพวงครับโคราช ซื้อหญ้าไปให้ควาย ที่เกษตรวิสัยร้อยเอ็ด มาเจอที่พอดีหน้าบ้านขุย โรงเรียนบ้านขุยครับ บ้านไหนตาเป้เพชรบรรณาหรือมังมีเมืองซีมาศิลปิน เคยออกอัลบั้มไหม สองอัลบั้มครับ รถพ่วงครับรถพ่วง
กวนฝรั่ง
โอเค
กวนฝรั่ง
อ๋อ ซื้อตาข่ายมาครอบเลยกับตาข่ายตาข่ายเชือกตาข่ายมาครอบนี่ตาข่ายรู้ไหมเชือกเป็นตาข่ายครอบครอบในหลังคานี่
Nee ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง อ๋อ
ฝรั่ง
อ๋อ
โอ้ jetzt ist das auch wieder.
ได้ไหมผูกได้ไหม
โอ้ไม่เป็นไร
ผูกไม่ได้
Alles ออก
อ๋อเนี่ย
No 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 ออก
อ๋อ
ไม่เป็นไร
อ๋อมันทางวันนี่ออกจากนี้วันนี้
โอ้
จอไหมจอนี้ไหมจอนี่ จอมีดจอนี่ โอเคได้แล้วรอดมาแล้ว ผ้า ใส่กันใน กันกระพือกันในหญ้ามันกระพือ คิดว่ามันไม่กระพือหรอกครับหญ้ามันหนักอยู่ รถมาจากร้อยเอ็ดครับเกษตรวิสัย
So.
โอเค อ่ะขอบคุณครับครับ เดินทางปลอดภัยนะโอเคนะ โอเค ครับ